นมัสเตจ้ะนายจ๋า วันนี้อีนี่ฉันมีเกมกล่องเล็กแต่สนุกล้นมาฝากจ้ะนายจ๋า ชัยปุระ บอร์ดเกมที่จำลองตลาดในชัยปุระ หรือ Jaipur ของประเทศ India ที่เต็มไปด้วยสินค้าน่าจับจ่ายใช้สอย อย่างเครื่องเพชร เครื่องทอง เครื่องเงิน ผ้า เครื่องเทศ เครื่องหนัง และอูฐ ให้เหล่าผู้เล่นได้สวมบทเป็นพ่อค้า ใครมีสินค้ามาค้าขาย ได้เงินรูปีสูงสุด ก็คว้าตำแหน่งสุดยอดวานิชส่วนพระองค์ขององค์มหาราชาไปเลย ชัยปุระเป็นบอร์ดเกมที่เล่นได้ 2 คน ใช้เวลาประมาณ 30 นาที เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป Set up เกม วางการ์ดอูฐ 3 ใบ แล้วสุ่มวางการ์ดสินค้าอีก 2 ใบ ที่เหลือให้คว่ำไว้ด้านข้าง ก็จะได้โซนตลาดสำหรับค้าขาย จัดเรียงเหรียญแบ่งตามประเภทสินค้าชนิดต่างๆ และเรียงตามลำดับค่ามากไปน้อย โดยให้เหรียญค่ามากอยู่บนสุด แยกชนิดของเหรียญพิเศษ แจกการ์ดสินค้าให้ผู้เล่นคนละ 5 ใบ หากผู้เล่นได้รับการ์ดอูฐให้แยกการ์ดอูฐวางไว้ด้านหน้าของตน โดยผู้เล่นแต่ละคนจะมีการ์ดขึ้นมือได้สูงสุด 7 ใบ ไม่นับรวมการ์ดอูฐที่วางอยู่ด้านหน้า เอาละถึงเวลาเปิดตลาดชัยปุระกันแล้ว เริ่มด้วยการสุ่มหาผู้เล่นคนแรก ในแต่ละรอบผู้เล่นสามารถเลือกทำได้เพียงหนึ่งอย่าง ระหว่างหยิบสินค้า หรือขายสินค้า ถ้าหยิบสินค้าให้เลือกทำข้อใดข้อหนึ่ง ดังนี้ 1. หยิบการ์ดสินค้า 1 ใบได้เลยจากตลาด 2. หากต้องการหยิบการ์ดสินค้ามากกว่า 1 ใบ สามารถทำได้โดยแลกการ์ดของตัวเองกับตลาด โดยการ์ดสินค้าที่จะหยิบต้องไม่เป็นชนิดเดียวกันกับสินค้าที่จะแลก เช่น ถ้าต้องการหยิบการ์ด 3 ใบนี้ ให้เอาการ์ดสินค้าในมือที่ไม่ซ้ำกันกับการ์ดที่ต้องการ วางลงในตลาดเพื่อทำการแลกเปลี่ยน หรือ 3. หากต้องการหยิบการ์ดอูฐให้หยิบการ์ดอูฐที่มีในตลาดทั้งหมด แล้ววางลงตรงหน้าของผู้เล่น โดยการ์ดอูฐนี้สามารถใช้แลกการ์ดสินค้าในตลาดได้ โดยเมื่อใช้การ์ดอูฐแลกสินค้าขึ้นมือแล้ว การ์ดบนมือจะต้องไม่เกิน 7 ใบ แต่หากไม่ต้องการหยิบสินค้าก็สามารถขายสินค้าได้ เพื่อเปลี่ยนเป็นเงินรูปีโดยมีเงื่อนไขคือ หากเป็นสินค้าทั่วไปอย่างผ้าเครื่องเทศ เครื่องหนัง สามารถทำการขายได้เลย มีการ์ดใบเดียวก็ขายได้ แต่หากเป็นเครื่องเพชร เครื่องทอง เครื่องเงิน จะขายได้ก็ต่อเมื่อมีจำนวนการ์ดสินค้าประเภทเดียวกัน 2 ใบขึ้นไป และหากผู้เล่นสามารถรวบรวมการ์ดสินค้าประเภทเดียวกันได้ 3 ใบขึ้นไป นอกจากจะขายได้เหรียญรูปีเท่าจำนวนการ์ดแล้ว ยังจะได้เหรียญพิเศษตามจำนวนการ์ดที่ซ้ำอีกด้วย เช่น ขายเครื่องเงิน 3 ใบ ได้เหรียญรูปี 3 เหรียญ และได้เหรียญพิเศษที่มีสัญลักษณ์ซ้ำกัน 3 ใบอีก 1 เหรียญด้วย ผู้เล่นจะสลับกันเล่น และเกมจะหยุดเมื่อเหรียญรูปีของสินค้า 3 ชนิดหมดลง หรือไม่สามารถเติมการ์ดสินค้าจากกองกลางลงในตลาดได้อีก ให้เล่นจนครบรอบการเล่นนั้นเป็นอันจบเกม ใครที่มีการ์ดอูฐมากที่สุดจะได้เหรียญอูฐไป นับเหรียญรูปีที่ผู้เล่นแต่ละฝ่ายได้ ใครมีมูลค่าของรูปีมากกว่า ก็เป็นผู้ชนะไปในรอบนั้น และจะได้รับเหรียญตาแห่งความสำเร็จ 1 เหรียญ ใครได้ครบ 2 เหรียญก่อน ก็จะเป็นสุดยอดวานิชส่วนพระองค์ของมหาราชาไปเลย
ทุกครั้งที่เราเริ่มเล่นเกมเราต้องวางอูฐไว้ข้างหน้า3ใบ และถ้าในมือที่เราจั่วมี5ใบเนี่ยแล้วมีอูฐเราต้องเอาอูฐเนี่ยมาวางไว้ทุกครั้ง แล้วอูฐเนี่ยก็หยิบได้เรื่อยๆโอเคแบบยิงชุบใครเริ่ม ยิงชุบ
ออกช้า
<laughs> ยิงชุบ
ยิงฉุบ
มึงจ้า
เออ
ยิงชุบ
A few moments later.
โอเคเริ่มก่อนขอแยกเก็บอูฐนะคะ ไป หยิบอะไรเร็วๆ
รอสิรอไม่ได้หรอหือ
เร็วๆเร็วๆเร็ว
ไป
โอเค
ชิบ สามสี่
ไป ชิบ
อืม อืม
ไปจ้า โกงแล้วค่ะมีคนโกงค่ะ มีคนโกงแล้วค่ะ
ขอโทษนะขอโทษนะตามผมใช่ไหม
ใช่ ไป ขออนุญาตเก็บครับ
ขายครับห้าครับ
เท่าไหร่มาเลย5ใบ เอา ไปจ้า
ขอบคุณนะ
ตาดิฉัน ขาย3 ใบ 1 2 3
ก็ชนะไปเลยก็ได้
ยังเนอะ ยังเนอะ อ้าวตาแก
ถ้ารักเพื่อนก็อย่าทำ
หยี เกินไปปะ
ลงค่ะ
เออรู้แล้ว หมดหน้าตัก
เก็บหมด
อะไรเนี่ย โชว์
สองสี่ห้า
3
อือหือ
ขอบคุณครับ
กอง
เอ้ย
กองไว้ตรงนั้น
ตาแก
อือหือ อืม
โอเค เก็บอูฐก็ได้ แก
ตามผมเหรอ
เอาเลยหนู อูฐต้องเป็นของพี่เท่านั้นนะน้อง เอาก่อน
อืมมีแต้มเยอะเนี่ยไปเอาอูฐลงมา
สวง เกินยัง
เจ็ดอะ
ยัง เอาไป
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร ไป ขาย5 1 2 3 4 5โอเค
ไพ่ไม่ขึ้นมือจริง
ตาแก อยากหยิบอะไรก็หยิบ
ๆ สาม
ขออนุญาตเก็บอูฐ โอเคอ่ะ
ขาย สาม
3 1 2 3ไป
อืม
เก็บ
อุ้ยไอเนี่ยเก็บหลุด
ไปจ้า โอเค เฮ้ยอูฐอยู่ที่มือได้ไง
อือฮึ นี่เหรอ
ใช่
ขายสี่
ไป 1 2 3 4โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือหยิบมือมันหยิบไม่ติด
อะไรอะอะไรอะ
ไม่ดีกว่า ขู่เหรอ ขู่แล้วกันเหรอ ขายดีกว่า
ก็ให้ชนะบ้างเถอะ
3ขอบคุณนะ
สอง อ๋อนี่เออเอียเอีย
เนี่ย อึบ
ถ้าสีถ้าอันต่ำเนี่ยขายได้ตั้งแต่หนึ่งแผ่นหนึ่งใบถูกไหม
เก็บหมดอะ ไม่รู้
หนึ่งใบก็ขายได้
ใช่ไหม
ใช่
โอเค ไป4ใบ ขอบคุณครับ
ตาผมเลยผมเอาสี่ตาคุณ สามสี่ห้า อ่ะ อุ้ยใครสลับไพ่เหรอ
เก็บ
อืม
โอ้ลูกหยี ทุกใบเลย
สี่ใช่หนึ่งสอง ห้าหก
ไป หนึ่งแล้วจะความหน่อย
ชินน่ะ มันชินน่ะ
เก็บอูฐ เก็บให้หมด อุ้ยหมดแล้วว่า
ตาหนู
หมดหน้าตัก
ตาหนู ขายสาม อืม
โอเค ขาย5
อืมได้เท่านี้
โอเค อุ๊ย
ตา
นี่คนที่จุเบบี ใครได้อูฐเยอะ
คุณอยู่แล้วแหละ ก็เอาไปเหอะถ้าจะอยากชนะขนาดนั้นนะ
กูไม่ได้อะไรกู ไม่ได้ทำอะไรเลยโกรธอะไรก่อน
โกรธ สามสี่ห้า
1 2 3 60
อุ้มไม่ต้องนับแล้วค่ะ เนาะเอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
นี่ชนะค่ะ คนแพ้เริ่มก่อนเลยค่ะ
ไม่ต้องมาบูลลี่
ไม่ได้บูลลี่ค่ะ
โคตร86
โอ้โหได้57เอง เอาไปเลย หลวงพ่อแขก
หลวงพ่อแขก
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง ไม่ ยังไม่มีใครแพ้81
อือฮึ
กูได้แค่60หาย ดูหน้าตาเนี่ย
นะดีค่ะ
ดีค่ะ
ขอบคุณรางวัลค่ะ เกมนี้ทำให้ ต้องใช้สมองเยอะนะคะแล้วก็อาจจะแตกหักกับเพื่อนนิดหน่อย
รู้สึกว่าเกมนี้ได้ไหวพริบด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครเก็บอูฐได้เยอะเนี่ย ก็จะได้ item ก็คือได้5คะแนน แบบว่าอย่างหนูอะก็คือเก็บอูฐไว้ไม่ให้เพื่อน แล้วเพื่อนก็จะไม่มีได้ลงเลยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มันต้องคิดวิเคราะห์ด้วย แล้วก็คำนวณเงินตรงนี้ด้วยค่ะ สาธุ ฟ้าเลย